สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสย้าย ดาวพฤหัสเนี่ยเขาย้ายในวันที่ 23 เข้าสู่ ราศีเมถุนเวลา 7:36 น.คือเมื่อวานเนี่ยนะคะเป็นการโคจรแบบพักองศานะคะการพักองศาเนี่ยนะคะก็คือการ เดินถอยหลัง การทำให้เราต้องหันกลับไปทบทวนนะคะบางสิ่งบางอย่าง ที่เราทำ ทบทวนอะไรทบทวนงานของเรานะคะทบทวนสิ่งที่เราทำแล้ว มั่นใจว่าเหมือนจะดี แต่บางทีมันอาจจะมีปัญหาซ่อนอยู่ เราต้องไปพิจารณานะคะ แล้วก็ทบทวนการกระทำด้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยมันถูกต้องดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งคุณธรรม เป็นดาวแห่งจริยธรรม สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะถ้าใครทำดีก็ได้ดีใครทำไม่ดีเนี่ยบางที มันก็จะส่งผลออกมาในช่วงนี้ได้ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาเปิดไพ่กันว่า ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะที่โคจรพักองศาช่วงเนี่ยนะคะ จะส่งผลอย่างไรให้กับคนในช่องของเรา ส่วนใหญ่นะคะต้องเป็น เรียกว่าส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคน ดาวพฤหัสที่โคจรนะคะ เข้าสู่ เรือน อะไรก็ตามนะคะแต่เป็นการโคจรถอยหลัง ย้อนกลับเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยนะคะส่งผลอย่างไรให้กับคนในช่องของเราในเพจของเรา ลองดูนะคะว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาฟังคลิปอย่างนั้น ในคลิปในช่องของเราจะเจออะไรนะคะ จะเจออะไร เจอการเปลี่ยนแปลงโชคชะตา เจออะไรอีก เปลี่ยนแปลงด้วยความชัดเจนเลยนะคะมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนมากขึ้น อาจจะเปลี่ยนแปลงด้านความคิดความอ่าน ด้านการกระทำ มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยน โชคชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านให้เราเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีเห็นไหมคะมีอะไรดีๆเข้ามาด้วยนะคะโอเคนะคะเนี่ยในช่องของเรานี้ถือว่าดวงชะตาดี มีอะไรที่เราแก้ไขปรับปรุงแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่ แต่ยังต้องแก้ไขปัญหาด้วยนะคะคือเริ่มต้นพร้อมกับการแก้ไขปัญหาเก่าๆไปด้วยสะสางไปด้วยทำใหม่ไปด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่เป็นการเปลี่ยนแปลง ช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรพักองศานะคะ แล้วอะไรอีกเปลี่ยนแปลงอะไรอีก เปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องสิ่งที่คุณ มีความรู้สึกไม่ตอบโจทย์มีความรู้สึก เหมือนผิดหวังขาดแคลนหรือไม่เข้าใจ อะไรเนี่ยนะคะมันจะมีการปรับเปลี่ยนด้านความคิดความอ่านเติมเต็มในสิ่งที่คุณ อยากรู้อะนะคะเห็นไหมคะ แล้วคุณก็จะได้ เริ่มต้นใหม่ ด้วยความกระตือรือร้น เริ่มต้นใหม่ ด้วยงานใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะมีงานใหม่เข้ามา แล้วก็ขจัดความขาดแคลนของคุณไปได้นะคะ ให้คุณยืนหยัดด้วยความตั้งใจมั่นใจในตัวเอง แล้วจะเกิดผลสำเร็จ เห็นไหมคะการเปลี่ยนแปลงมาแน่นอนทิศทาง มันจะมีการปรับสมดุลในชีวิต อาจจะต้องมีการเลือกอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ซึ่งคุณอาจจะมีความสับสน ในช่วงนี้ด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรคุณจะคิดได้ค่ะ คุณจะคิดได้ เห็นไหมคะแล้วมันจะมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วโอ้เป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างที่จะดีเลยดาวพฤหัสโคจรพักองศาแต่ให้ผลดีนะคะในช่องของเราใครเข้ามามันจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านโชคชะตาที่มันไม่ลงตัวที่มันไม่เข้าใจที่มัน คลุมเครือว่าจะทิศทางไหนจะดีหรือไม่ดีมันจะเห็นความชัดเจนทุกอย่างนะคะ มันจะมีการปรับเปลี่ยน ด้วยตัวของมันเองไปในทิศทางที่เหมาะกับคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาถามกันว่า แล้วตัวคุณจะเป็นอย่างไรหลังจากนั้นนะคะคุณจะรู้สึกอย่างไรเป็นอย่างไรจะดีไหม จากการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นไปเนี่ยนะคะคุณจะดีไหม คุณจะดีไหม คุณจะดีไหม คุณดีค่ะคุณก็จะมีความสุขใจ มีคนช่วยเหลือ นะคะมีคน เขาเรียกว่า มันมีความรักที่ดีอ่ะก็คือมีความสุขมีความสบายใจ มีคนหยิบยื่นโอกาส ให้นะคะแล้วก็ มันจะ เป็นเส้นทางของคุณนะคะจากที่คุณเหนื่อยๆนะคะแต่มันเป็นเส้นทางของคุณหลังจากที่คุณเจอการเปลี่ยนแปลงเจออะไร แล้วก็มีการ เขาเรียกว่ามีความเหนื่อยยากมีความฝ่าฟันอะไรบางอย่าง แต่ว่าในที่สุดคุณก็จะได้รับความสุข ความสบายใจ ความเติมเต็มของชีวิต นะคะ เห็นไหมคะ ความสำเร็จมาแล้ว Six of Wands มาเนี่ยนะคะ เป็นไพ่แห่งชัยชนะ เป็นไพ่แห่งการสมหวัง จากการต่อสู้ดิ้นรนทุกอย่าง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ไพ่แห่ง ผู้รู้ ผู้รู้ ไพ่แห่ง ความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะคะ หลายใบเลย ไม่ว่าจะเป็น Six of Wands นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Judgment มา แล้วก็ Hierophant มาเนี่ยนะคะ คุณมีความสำเร็จแน่นอนหลังจากนี้ไป เพราะฉะนั้น อะไรที่เข้ามาปรับเปลี่ยน กระทบต่อคุณในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรภาคองศานี้ ให้คุณน้อมรับ แล้วก็ คือมีทิศทางของคุณให้ชัดเจน ไม่ว่าอะไรที่เข้ามามันจะดีหรือไม่ดีเนี่ย คุณก็แก้ไขแก้ปัญหาไป นะคะ น้อมรับไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกดดัน แล้วมันจะมีเส้นทางโผล่ขึ้นมาเอง และจะทำให้คุณรู้ว่าคุณควรจะไปทิศทางไหน คุณก็ทำตามนั้นเลยนะคะ ไปทิศทางนั้นเลย และความสำเร็จจะรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นคำทำนาย แต่เราต้องเตือนก่อนนะคะ มันไม่ใช่เป็นดวงชะตาส่วนตัว เป็นดวงชะตาโดยรวม เพราะฉะนั้น ก็แล้วแต่ดวงใครดวงคนนั้นอีกทีหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามฟังเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทาง หวังว่าทุกท่านจะมีสติ ในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ